สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันที่โบสถ์แหลมนะครับ วันนี้จะไปตกปลาราชานะครับ บรรยากาศรอบๆยามเช้านะครับ นี่ครับเรือที่จะไปเรือไหลชี่นะครับ ลำแรกเรือนาในครับผม ลงกันตรงนู้นครับ ครับผม
โอ้ลำนี้ผ้าดอกบนไปลำนู้นมันคณามันตู้มันเลย เก็บไป ขึ้นไหมนี่ขึ้นไหม ไม่รู้กูไม่จะไปใจตีเลย ขึ้นเลยไม่น่าวางฮะเร็วๆกัน
ไม่เรือมุดเลย
โอ้โหนั่นตรงนี้ว่าที่ป้าอยู่ด้วย โอ้ โห โอ้โห นี่กู นี่นั่นนี่ โอ้ไม่ขึ้นเลย เอาใส่เอวไหม
เข็มขัด
แค่ได้
เอาไหม เป็นหนอนเราครับ ขึ้นไหม แบบนี้ใช่ไหม
ฮะ รางวัลที่หนึ่ง <laughs>
ได้
โอเค
สบายกว่าเยอะ
แม่ไม่ยอมเลย ดูเดือดดูงูเหลาดอก ขาลัง เดือดที่เดิมเลย
เป็นฝูงครับ
เอาไปก่อน ต้มได้ทีละขั้นเนาะ โอเคเข้าฟุ้งมันก็มาห้าเราแล้วเดี๋ยว โลกมาเรื่อยมันโทรมาเรื่อยนะ ขึ้นเร็ว
มาแล้วครับ
มาผมทื่อตันเตอร์
ได้
เหนื่อยไหมครับ
สุดๆครับผม
ยังครับยังไม่เห็นปลานะฮะ
มันก็นี่มาเราเดียวปลานั้น อุ้ยนอนเราขึ้นข้างนี้เราจะขี้พลกลัวเลยว่าต้องมานี่ เห็นแล้วไหมเห็นตัวแล้วไหม
ยังครับยังไม่เห็นเลยครับ
โอ้ เยอะเลยครับตุ๊ก นี่เบอร์ได้เบอร์มือนะ
เบอร์8,000
เห็นไหมเบอร์พันงานนี้เลย ไม่น่าจกเลยกู
พี่ไม่จิ้มฟันน่ะ
อย่าไปตีอย่าไปตีเลย
งัดไม้ตุงอ่ะ
ให้ขอผิวเวทหักไม่ได้
เฮ้ย โคตรสวยเลยอ่ะดูดิ
ปลาเล่นะ
อันนั้นเขาเรียกว่าแมงกะพรุนครับกะพรุนยักษ์
คุณยักษ์
ขึ้นมาตาลูก
หมดแล้วครับ
คนนะ
คนครับ คนหมดแล้วครับ
<laughs>
<laughs>
ดูขั้นนี้โอ้ล่ะ
ไม่ยอม20ได้ไหมนี่
ไม่น่าอีตึงมึง
10 กว่ายังไงนะ
นี่ครับ
มาทางนี้แล้วครับ ขึ้นได้ทีละเซน กดทีเยอะ นู่นก็ติดแล้วนู่น
อ่า
เข้าก็ได้แล้ว นู่นมาขึ้นว่างี้เหรอ พี่ชี้ต้นตีนู่นใต้
สีเลยนู้นไม่ขึ้นเดียวนี่
นั่นน่ะ
ขึ้นดีตัวไม่ทัน
ต้องให้ตุ๊กตกคนเดียวแล้วนี่เพราะเราเป่าแล้วนี่เดี๋ยว
อืม ขอก็ไม่ได้ไม่ได้
ลงไม่ได้หรอกมันฮักอยู่เลย
อันนี้ก็ไม่ขึ้นไม่ ขึ้นมาตาไม่เลยเลย
เฮ้ยแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ตัวนี้ครับ
เห็นแล้วนะครับขาวๆนะครับ
จับครับครับ นี่งานเข้าผมนะครับ วันนี้พวกย้ายผมมาพามาตีครับ
นะครับ
เพราะพรุ่งนี้พวกโทรมาแล้วครับ ส่งให้ลูกพี่ผมด้วยนะตัวนี้นะ
โอ้ยแบบยัยน็อต โอ้ย
มันชอบน็อตตัวนี้
หยักเลยโด
โอ้ย
ไว้ไหม เดี๋ยว
เดี๋ยวเอา ได้ได้
ช่วย โอ้ย
อัลลอฮ์ เนี่ยถ้ารู้ไปได้ท้ายจริงนะเนี่ยนี่ ได้ท้ายเด็ดตัวนี้
เห็นใหญ่นัดโอ้ย30ได้ไหมนี่
ไม่ถึง
ไม่ถึง
20มันได้
โอ้ย
แม่
<laughs> เอาไว้ เอา
กลับบ้านได้
ไว้กัน ขันอะไรกันเอาไว้
อัลลอฮ์
เอามาอุ้มไหมให้
เอออยากได้อุ้มแล้วได้อุ้มแล้ว
ปลด
อยากได้รูปตั้งอยู่พอดี
ขุดแม่ตัวเท่านี้เลย
นี่
<laughs> เอาที่เขาที่กิปเปอร์
โด
ดังปืนนะ
โอ้ย อะไร
โดนแล้วนะครับ โดนชุดเล็กนะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เท่าไรแต่ว่าก็รู้เว้ย
ลอกประมาณเบอร์5,000อันนี้ไม่ใช่ลากเรือนะครับเอาเรือตาม โปเบียเปิดผ้าดูหน้านิดดิครับ
ไม่ต้องกลับ มักไม่นับสายกันเนี่ย
ไม่น่าใส่เหรอ
ขึ้นเลยยังไง
ขึ้น
ไม่ต้องตามนะ
ไม่น่าจะสู้เลยนะ
น้อยๆ อย่างสู้ไว้ดอก
ไม่บื้อ
กินชุดเล็ก
เถียงนะครับมีเถียงนะครับ โกแม็กเด้ได้มาดูก็ตอกปันเด้ ชุดเล็กก็กินนั่นไหม นี่ชุดเล็กยังอยู่เลย
ถ่ายด้วยวงเยอะนะจีนันหัวกับแม็ก บ๊ายบาย
มาแล้วนะครับ เห็นปลายัง
ไม่เห็นดี
คุณสปอนเซอร์ครับ สปอนเซอร์ผมครับ
ครับผมสปอนเซอร์นะครับ นาใน ฟิชชิ่งนะครับผม
ฟิชชิ่งครับครับสปอนเซอร์ใหญ่ครับ
ครับผมส่วนเบอร์นะครับเนี่ยติดต่อได้เลย ครับผมขอบคุณครับ กำลังมานะครับโดนชุดเล็ก ถึงกับต้องเอาเรือตาม
คนก็ยอมแล้วครับ
<laughs>
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วยี่
มาเลยครับออกมาเลยครับ ปิดตัวมาแล้วครับมาแล้ว งัดมาจ้า
เวียนเวียน โอ้ยขึ้นมาแล้วนะครับ ขาวๆมาแล้ว งัดมานี่ก็ได้ไปไหน
ได้อยู่วันนี้
อุ้ยใส่ได้อุ้ย
เฮ้ยก่อนดิ
อุ้ยอุ้ย งัดงัดมัน
ใช่มาครับมาครับถูกแล้วครับ
เนี่ยเอาตรงๆเลยตรงๆเลย
ครับมาแล้ว
งัดแล้วมาเนี่ย
มาแล้วครับชุดเล็ก โอ้ย
โอ้
โอ้ยขึ้นแล้วนะครับไม่เล็กนะครับ
ยมา
ผมหน่อยครับ
ตาเล็กนะน้องแต่ก็ท้องนะจ๊ะ
อีอีเหรอ
โอ้ย
เอาครับคุณเบียร์
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามมาแล้วนะครับวันนี้ ลงเนี่ยลงก่อนนะผมแป๊บเดียวนี่พอลงปั๊บตึงเอาเลยนี่
แม่ปลามึกจูดเลยเนาะมึกยิงมึกยิงมึกยิงขึ้นบนฟ้าเลย แต่ล็อกเยอะเหรอ
ปเตะน้ำแป๊ก เยอะนะปเตะน้ำ
ขึ้นแล้ว
วิ่งกลับแล้วนะครับ